สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะโทรไปถามเสือ ซึ่งเสือนั้นกลับไปดูแม่นะคะ ซึ่งแม่อยู่โรงพยาบาลผ่าตัดนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวจะโทรหาเสือกันนะคะ ถามไถ่อาการของคุณแม่เสือเป็นไงบ้างนะแม่เคยคงศรีนั่นเองนะคะจ้ะเพราะว่า เราก็ แม่เขาผ่าตัดไปแล้วเนาะเราก็อยากรู้ว่าอาการของแม่เสือเป็นยังไงนะคะ โดยความเป็นห่วงเป็นใยของ YouTube ทุกคน มาเด้อตุกกี้ มา เดี๋ยวเราจะต่อสายตรงหาเสือพาไป
โอ้ทำเองเลยสุดยอด
หลับไปแล้วหลับ
เก่งมาก พี่พลอยเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือรับแล้ว
ที่ FC ส่งมาเหรอ
ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลำโพงตรงไหน เพราะว่าโทรศัพท์อย่างนี้มันดับไป
เอา
เป็นจอครับผม
เอา มันจะเปิดได้เหรอ
มันก็อยู่มุมนั้นแหละ
อยู่มุมนี้บอก
จิ้มจิ้มมั่วเลย
แป๊บหนึ่งเด้อเสือหาลำโพงก่อน
โอ้โหงานเข้าเอาวางแซบเป็นได้
นั่น ปุ๊ปุ๊หาเครื่องใหม่ไหมปุ๊ <laughs> ปุ๊หาเครื่องใหม่ พอดีเครื่องนี้
เออ
FC โทรศัพท์จอมันดับไปเครื่องนึง
เสือพาไปโอ้นี่ไง
เสือใช้งานคุย
โอเค
เออเอา
นี่ของเรา
เอาโอ้
อร่อยไหมจ๊ะเออเก่งเก่งกินข้าวด้วย
โอ้โหอันนี้ชัดเจน
แก้วเลย
แจ๋วเลย เออเออเอาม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 า
เราก็จ้องไปที่จอ
เออ
ตั้งขึ้นสิ
ฮะ
วิดีโอคอลไอ้นี่อันนี้ไง
เออ
นี่
ฮัลโหล
ครับ
โอ้
ทำไมไม่มีเสียง
เอา
เอา
อ้าวมี
งาน
โอ้โอเคเสียงมาแล้ว
เสียง เสือ
ได้ยินแล้ว
เออ
เริ่มเลยว่าเห็นแต่คนป่วย
สายตรงฮะเสือพาไปฮะ FC สายตรงสายตรง
ถามถาม
สายตรงสายตรง
เสือเป็นไงบ้าง
ว่า
เป็นอย่างไรบ้างคุณแม่ อัปเดตอาการ
เราอ่ะ
เออ
จะเฝ้าแม่กลางคืน เราก็จะไม่ได้นอน เราก็จะมานอนที่โรงแรมตอนกลางวัน
เออ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน อ้าวให้ดูว่าใครอยู่บ้างนี่
ได้ยินได้ยิน
นี่นี่นี่
สว่างกว่านี้ก่อน
นี่อ่ะปุ๊เนี่ยปุ๊นี่ อ่ะปุ๊
อาปูอาปู
นี่นี่นี่อาไทยบ้านอาไทยบ้านป้าไทยบ้าน
นี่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 หน่อยนี่หน่อยนี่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 
แม่พีอันนี้นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
อ้าวพี่น้อง
เขินเขินเขิน
ครับ
เออ
เขินเขินเขิน
เขินเขินอ่ะอ่ะอ่ะ ยายโมก็ยังจ้าอาการเอาไว้ยผ่าตรงผ่าตัดอย่างจ้า
ที่ไหนลูก
แป๊บ
ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะ
โอ้ถ้าเกิดหม้อเดี๋ยวเองยังทำไม่ได้เลยเขาเปิดให้มันเดือดก่อนนะค่อยทำไม่งั้นมัน
ฤทธิ์ของยาเขาเรียกว่าอะไรนะ ยาที่ยาชาน่ะ
อืม
มันยังมีอยู่แม่เขาเลยไม่เจ็บ
จ้ะมีน้อยมานั่งกับ
มันไม่ใช่เส้น
พอวันเนี้ย
ป้าแอนมา
หมี่ขาวมันลวกยาก
มาดูป้าดูลุงเสือด้วย
วันที่ 3 แล้วที่ผ่าตัดเนาะ
อืม จ้า
ลวกยากนะเส้นหมี่เหลือง
วันนี้แม่เขาเลยรู้สึกเจ็บแผล
ต้องน้ำเดือดลูก
เป็นวันแรกที่รู้สึกเจ็บแผล
ต้องร้อยน้ำเดือดก่อนพอปิดฝาไว้ลูก
คือก่อนหน้านี้ อาจยังชายาอยู่ก็เลยไม่ค่อยเจ็บ
อืม
ก็ตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ยวันนี้ ความตั้งใจแรกอะวันนี้จะกลับบ้านเพราะว่าถือว่า3 วันแล้ว
อืม
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่า เมื่อตอนสายๆประมาณสัก 8-9 โมงนี่แหละช่วงเช้านี่แหละไม่ใช่สายหรอก เขาก็รู้สึกเจ็บแผล
จ้ะ
ทีนี้คุณหมอก็มาดู
กินได้ไหม
คุณหมอมาดูอาการเสร็จแล้วก็
ไม่เห็นเลยว่ะ
หมอมองแล้วว่ายังไม่สามารถกลับบ้านได้ ก็เลยให้อยู่ต่อ ทีนี้ตอนแรกเนี่ย ห้องพิเศษที่เราจองไว้เนี่ย ก็ไม่ว่าง จะเห็นว่าตอนที่เสือทำคลิปลงไปมันก็จะมีแต่แบบ
ไม่มีกินเลย ไม่มีให้หยุดกดไม่มีพลอยนะ
เตียงของคนอื่นอยู่ข้างๆด้วยนั่นคืออยู่ห้องเตียงรวมเพราะว่าเตียง ไอห้องพิเศษที่เราจองไว้มันไม่ว่างเลย ทีนี้จนเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วด้วยแหละ น้องโทรมาพอดีเรามานอนกลางวันไงคือเราจะเฝ้าแม่กลางคืนเราจะนอนกลางวันที่โรงแรมน้องก็โทรมาบอกว่า
โอ้ดูดิ
จ้า
พยาบาลแจ้งมาว่ามีห้องว่ามีห้องอะไรนะห้องพิเศษว่างแล้ว
จ้า
จะรู้ก็ นาที
ก็จะย้ายจากห้องรวมไปอยู่ห้องพิเศษแหละวันนี้
โอ
อื้ ม
ส่วนกำหนดที่จะอยู่ต่ออีกกี่วันก็ยังไม่รู้ก็ถ้าให้เดานะก็อาจจะมาสักอีก
เอาไหมลูก
3-4 วันก็ขึ้นอยู่กับ หมอดูอาการว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า คือ
ไม่พลอยซื้อมา
การผ่าตัดมะเร็งเต้านมเนี่ย คือมันตัดออกหมดเลยไงคือตัดออกทั้งยวงเพราะฉะนั้นบาดแผลมันจะค่อนข้างเยอะมันจะมีความหนามันจะมีความกว้าง มันก็เลยทำให้แผลเยอะมากแล้วก็เขาจะต้อง ใช้ ท่อ
ย่าที่ทำเป็น
สายยางเนี่ย2 ท่อในการ ดูดน้ำเหลืองออกจากแผลของเขาเนี่ยตลอดเวลา
ค่ะ
ทีนี้เวลา จะไปห้องน้ำเราอยู่ห้องรวมห้องเตียงรวมเนี่ยเวลาจะไปห้องน้ำก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า จากเตียงเราไปห้องน้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างไกลอยู่นะมันก็เวลาเดินเขาจะเจ็บอะไรเงี้ยมันก็ระบมมันก็เลยทำให้แบบ มันค่อยๆ ต้องค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อืม
มันก็ช้า ทีนี้เมื่อเราได้ไปอยู่ห้องส่วนตัวหรือว่าเราห้องก็เรียกว่าห้องพิเศษแล้วเนี่ยก็น่าจะสะดวกขึ้น
จ้า เออ
แผลก็น่าจะแห้งไวขึ้นหายดีขึ้นอะไรแบบนี้เราก็คาดหวังอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
อืมครับผม
มีใครจะถามอะไรไหมคะ
ค่ะพวกเราเป็นกำลังใจให้เสือนะ ให้คุณแม่นะ ให้หายเร็วๆนะคะ
ครับ ครับผม
ขอให้หายเร็วๆพี่เสือ
ปุ๊
มาเร็วๆหนูเหงา
ป้าไทยบ้าน
ขอให้หายเร็วๆนะเสือเอาไว้พรให้แล้วขอให้หาย
แม่คำใส
เอาแม่คำใส
เร็วๆนะเพิ่งตื่นนอน
อ๋อ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาเด้อให้กำลังใจเสือเด้อแล้วก็ขอให้คุณแม่หายเร็วๆ
อืม อืม
เสือได้กลับมาไว
หาย หาย วันหายคืนนี่แหละขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาเด้อ
ก็เราก็ขอให้แม่เสือพาไปนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงหายไวๆนะ ก็ช่วงนี้ก็
แล้วย่าชีหายไปไหนเนี่ย
โอ้จิโกมาจิโก
แย่
จิโกอยู่นู่นจิโกอยู่นู่น
ย่าชีไป ไหนไม่รู้
จิโกอยู่นู่น
พี่โกก็มาแล้ว
ไม่เห็นเลยย่าชีเนี่ย
นะก็เป็นความเป็นห่วงใยจิโกอยู่นี่
เดี๋ยวชีวิตจัดนางรำอยู่
จิโกมานี่ จิโกก็มานะเสือจิโกมาแล้วนี่
มาแล้วประเทศพี่เสือแล้วครับผม
มาแทนแล้วมาแทนแล้ว
ค่อยๆพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จบธุระแล้วค่อยว่ากัน ทำหน้าที่
ดีแล้วดีแล้วมีคนช่วยงานลุงเย่เย่เย่
ตัวเองก่อน ครับ
มีน้อยมีน้อย
มีน้อยคิดถึง
มีน้อยแล้วมีน้อยแล้ว
มีน้อยมา
ลุงเสือไหมคิดถึง
ลุงเสือ
เร็ว
ลุงเสือไหม
ไหม
สู้ๆนะลุงเสือบอกงี้
เออ
สู้ๆเร็วเร็ว
อาชูมือแล้วชู
สู้
อาชูมือด้วย
มือแล้ว
ไหนมินน้อย
สู้ๆนะ
สู้ๆ
อยู่ไหนเนาะ
บอกลุงเสือแล้วสู้ๆนะ
โอ้
โอ้
ย
ทำไมลวกช่วงกลางเนี่ย
อ่ะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
จ้า
เมื่อกี้ลงไปน้ำไม่เดือดใช่ไหม
คุณลุงคุณป้าขอบคุณ FC ทุกท่านที่ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะเมนมาให้กำลังใจเยอะมากจนตอบไม่ทันวันหนึ่งเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยก็ดีใจมากๆเลย
จ้า
ครับผม
จ้าก็ฝาก FC ทั่วโลกเนาะไปเป็นกำลังใจให้กับเสือพาไป
จ้ะ
นะคะไม่ว่า FC จะอยู่ช่องไหนก็แล้วแต่
ครับ
เพราะว่าเสือเป็นลูกที่กตัญญูเนาะนะ
ใช่
พอแม่ไม่สบายก็ต้องไปทำหน้าที่ลูกนะคะคนหนึ่งเสือดูแลพ่อแม่ดีมากนะคะ
อืม
FC เนาะก็ขอให้หายไวๆเนาะนะคะ
อืมทำหน้าที่ของ
ขอบคุณ ขอบคุณเป็นพิเศษไปยังพี่วารีนะฮะ
ค่ะ
ให้กำลังใจเป็นค่าห้องมา
จ้า
6 คืน
โอ้
แล้วก็พี่เอมาอีก2 คืนนะครับขอบคุณมากเลย
โอ้ ดีดีค่ะดีดี
ย่ามาเร็ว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 
ย่าเร็วๆย่า
อาย่าชี้แล้ว
ย่าชี้เร็ว
เดี๋ยวยังไม่ถึง8
เร็วเร็ว
ย่ามาแล้ว
เร็ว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 
เร็ว
เขาจะถึงปาดกันแล้ว
เร็ว
เร็วเร็วย่าย่ามาแล้ว
แม่ก็ได้ยินก็ตื่นที่
ไป ไหนมาย่าเนี่ยฮะ
นี่ย่ามาแล้วเสือสายตรงหาเสือ
เหรอโอ้
เอาเอาเอาย่าชี้จับไปเลยเอาครับ
สำหรับคลิปนี้นะ
เป็น
สำหรับ
คะก็เป็นกำลัง
ยังไง
คลิปนี้
ใจให้เสือนะ
บ้าง
เป็นกำลัง
คะ
เอ้า
ใจให้เสือพาไปนะฮะ
ก็ขอให้คุณแม่
เป็นยัง
ตอนนี้
สุขภาพ
ไงบ้าง
สวัสดีค่
ไวๆ
อยู่
ะ